สุริยานาวา
สุริยา ถ้าลูกสุริยาถ้าตัวจริงเสียงจริงอยู่มีชัยโน่นที่ไทยทุ่ง หนองคาย ลุงสุริยาไอ้หนุ่มติงนังนะ หน้าตาไม่ค่อยอยากจะเปิดหรอกไอ้คนรูปหล่อๆพวกนี้มันไม่น่าเปิดเลย
อย่าคนเหีย
ดังกันทั้งนั้นแหละครับทุกคู่ทุกเที่ยว
เอาละครับเรือในประเภทกอไก่ตั๋วใบนี้จะออกที่เทพไสทองหรือว่าโพงามสิรินาวา ถ้าย้อนไป
ถ้า ดั้งเดิมเนาะ
ใช่
ตัวนี้เนี่ยจะคู่กันเลยนะ
คู่กันตลอดวันนี้มาเป็นคู่แข่งกัน ในปีนี้ออกมาเป็นคู่แข่งกันนะครับเมื่อก่อนจะร่วมด้วยช่วยกัน
ไปไหนไปกัน
ในนาม เทพไสทองกับ เทพแดนเมือง ครับ เอาละครับกรรมการเช็คความเรียบร้อย วินาทีต่อจากนี้ไป การแข่งขันเรือในรอบรองชนะเลิศ ประเภทกอเอ๋ยกอไก่ เทพไสทองแดงโพงามสิรินาวาน้ำเงิน
โพงามขึ้นมาหน่อยนึงครับ โพงามมาหน่อยนึงครับ พอครับพอนิ่งครับนิ่ง ไป
ออก ออกออกมาเลยเว้ย
เอาละจ้าพี่น้องจากที่น้องจ๋าบอกว่าหลังจากกรรมการบอกว่าปล่อยออกมาทันไว้ทันใจทันตาที่เรือบอกว่ากระทุนกระจายกระเจียวกระเจ้าเฮโลสารพัดเลยเรือเที่ยวนี้จะเดินในนามประเทศสายทองแบบว่าคู่รักกันคู่รักกันมาแต่ปางก่อนคู่รักกันมาแต่ปางก่อนมาสมัยนี้บอกว่าแยกทางแล้วน้ำแตกแล้วแยกทางเมื่อหันหน้ามาเจอกันบอกว่าโผงามสิรินาวาจะอยู่ร่องน้ำใส่น้ำมันสำหรับเทพสายทองจะอยู่ร่องน้ำแดงใครจะอยู่ใครจะไปใครจะไปรอที่เจริญเรือประเภทกอไก่จ้าจะบอกใคร
เอาละครับใครจะไปกอไก่กอไก่ก่อนเพื่อนนะครับตั๋วใบนี้จะเป็นทางด้านผมบอกว่าเรือถ้วยพระราชทานโพงามสิรินาวาร่องน้ำน้ำเงินทางด้านเทพไสทองให้หนุ่มสามทอบอกว่าเทพไสทองแดงนะครับตอนนี้ยังพูดไม่ออกยังบอกไม่ได้ว่าใครนำใครตามแต่ตามสายตาของผู้บรรยายบอกว่าทางด้านโพงามสิรินาวาสลับใบพายเข้าข้างถนัดบอกว่าเปิดไปขยับหนีขึ้นมาแล้ว
เอาละเว้ยพี่น้องเอ๋ยพี่น้องจ๋าพี่น้องเอ๋ยพี่น้องจ๋าพี่น้องเอ๋ยพี่น้องจ๋าบอกว่าไฮไลท์ไฮไลท์สำหรับผู้นี้บอกว่าโหงามศิรินาวาจัดอยู่ร่องน้ำในน้ำมาร่องน้ำใส่น้ำมันสำหรับเทพไสทองร่องน้ แดงเบรกกระทันหัน
ไม่รู้ว่าเป็นอะไรไม่รู้ว่าเป็นอะไรโอ้ไฟตันน้ำมันช็อต
มัน เกียร์หลุดแฉลกขาด
โอ้โห โอ้โหทางด้านโพงามสิรินาวา
เครื่องก็เด่นไปอีกข้างเกียร์ก็ไปอยู่ในรถของนั่น
โอ้ลืมเติมน้ำมันเครื่องเพราะว่าเครื่องไหม้เลย
เครื่องใหม่นัก
และแล้วก็โพงามสิรินาวาก็หิ้วทางด้านเทพไสทองไหลเข้าเส้นชัยกรรมการรู้ต้องเก็บไม่รอช้าชักธงสีน้ำเงิน
เนี่ย
เรือชนะได้แก่เรือ